มาที่ศึกไทยลีกสองกันบ้างนะคะ ตอนนี้ราษีไศลยูไนเต็ดก็ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องเลยค่ะ แล้วก็เป็นจ่าฝูงของไทยลีกสองณขณะนี้ หลังจากที่เอาชนะโปลิสเทโร เอฟ ซี ไปได้ค่ะ เจ้าบ้านซึ่งเป็นทีมน้องใหม่นะคะ ราชาวานอนราษีไศลยูไนเต็ดที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นลีกระดับรองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร แต่ว่าทีมราษีไศลกลับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ ด้วยการชนะ สี่ เสมอ สอง เก็บ สิบสี่ คะแนนรั้งจ่าฝูงของลีกหลังผ่านไป หก นัดแรกของฤดูกาล เกมนี้เป็นการลงสนามนัดที่ เจ็ด นะคะ แล้วก็เจอศึกหนักก็คือเจอทีมใหญ่อย่างโปลิสเทโร เอฟ ซี ที่ตั้งเป้าเลื่อนชั้นกลับขึ้นสู่ลีกสูงสุดค่ะ ขุมกำลังตัวผู้เล่นเจ้าบ้านของโค้ชหนุ่มอานนท์บรรดาศักดิ์ใช้ตัวผู้เล่นไทย สิบ คน ส่วนกองหน้าฝากความหวัง สอง นักเตะบราซิลอย่างกิลเบโต มาเคนากับแอลเบโต กูเวีย ส่วนโปลิสเทโร เอฟ ซี ของโค้ชตีสินทวีชัยหทัยรัตนกุลที่แพ้ไปแล้ว สาม เกมในช่วง หก แมตช์แรก วางไอแซคฮอนนี่กองหลังกัปตันทีมเป็นกำลังหลักในเกมรับ ส่วนตัวรุกใช้ตัวต่างชาติก็คือเวลลิงตันสมิธกับวาลโดค่ะ ผลการแข่งขันราษีไศลเจ้าบ้านก็นำก่อนนะคะ จากแอลเบโตกูเวียนาทีที่ สามสิบสาม ก่อนที่เทโรจะตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งจากวีรพงษ์อ้นเพียรนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสอง แต่ท้ายเกม นาที เก้าสิบบวกสอง ค่ะณัฐพลยงสกุลมาทำประตูชัยให้ราษีไศลเปิดบ้านชนะโปลิสเทโร สองต่อหนึ่ง ก็ทำให้ราษีไศลยูไนเต็ดรั้งจ่าฝูงของไทยลีกสองต่อไป ด้วยการมี สิบเจ็ด คะแนน และเวลานี้ราษีไศลคือทีมเดียวในไทยลีกสองนะคะ ที่ยังไม่แพ้ใครค่ะ ส่วนโปลิสเทโร เอฟ ซี ตอนนี้อยู่อันดับที่ แปด นะคะ ผลงานชนะ สาม แพ้ สี่ มีอยู่ เก้า คะแนน เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ตำแหน่งอาจจะขยับณขณะนี้ เพราะว่าในช่วงนี้มีคู่อื่นๆเขาแข่งขันอยู่ด้วย ถ้าบางคนเช็คผลตารางคะแนนแบบเรียลไทม์อะไรแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะมีการแกว่งๆบ้าง แต่เป็นว่าที่แน่ๆเนี่ยที่ยังรั้งอยู่อันดับหนึ่งอยู่ก็คือราษีไศลนั่นเองนะคะ ส่วนคู่อื่นๆที่แข่งขันไปเมื่อวานนี้ค่ะ นครปฐมยูไนเต็ดเสมอกับปัตตานี เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อศูนย์ พัทยายูไนเต็ด ชนะสงขลา เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ หนองบัวพิชย เอฟ ซี เปิดบ้านถล่มแพร่ยูไนเต็ด สามประตูต่อศูนย์ค่ะ วันนี้ที่ลงแข่งขันนะคะ ตราด เอฟ ซี เจอกับศรีสะเกษยูไนเต็ด และเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็กำลังแข่งขันกับชัยนาทฮอร์นบิลค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาก็ลงไปแล้ว สอง คู่นะคะ ก็คือมหาสารคาม เอส บี ที เอฟ ซี เจอกับจันทบุรี เอฟ ซี ขอนแก่นยูไนเต็ดพบนครศรียูไนเต็ด และเวลา สิบเก้านาฬิกาเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เปิดบ้านเจอกับบางกอก เอฟ ซี ค่ะ ก็ถือว่าเป็นคู่ในกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ